สวัสดีครับพบกับช่วงสาระไม่ลับกับหมอหมี วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ อีกมุมหนึ่งของหมอตรวจภายในนะครับ โดยทั่วไป การตรวจภายในเนี่ยมันไม่ได้สวยงามเหมือนอย่างที่พวกผู้ชายบางท่านอยากจะทำนะครับก็คงเป็นประสบการณ์ผมเองนะครับเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ จบมานะครับ สามสิบกว่าปีแล้วแก่แล้ว ช่วงนั้นกำลังเป็นวัยละอ่อนอยู่นะครับก็มาทำงานอยู่พัทยานะครับ รับจ็อบพิเศษนะครับไปตรวจสถานประกอบการนู่นเลยที่บางแสน ทุกวันพุธวันเสาร์ ก็ ตื่นในเช้าครับแปดโมงต้องมานั่งรอรถบัสแดงนะครับจากระยองไปบางแสนนะครับ ไปถึงบางแสนก็ประมาณสิบโมงเช้านะครับแล้วก็ เตรียมห้องตรวจอะไรอันนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์แรกนะครับในการรับจ็อบพิเศษนะครับ ยังวัยละอ่อนอยู่เลยมือยังสั่นอยู่เลยนะครับช่วงนั้น ก็อย่างที่ว่านะครับหนุ่มๆอยู่นะครับเจอ สาวสวยๆงามๆนะครับก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์เริ่มต้นนะครับที่มาคลุกคลีกับการตรวจภายในนะครับ ก็ได้ประสบการณ์เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆนะครับความเชื่อที่ ผิดๆนะครับเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะครับว่า เวลาคันช่องคลอดนะครับสมัยนั้นก็จะมี เพื่อนๆบอกว่า เอายาสีฟันทาแล้วก็หาย ก็คงจะใช่นะคงหายคันนะครับมันคงจะแสบคงจะอะไร แต่เบื้องต้นโรคมันก็ยังไม่หายนะก็เป็นความเชื่อ หรือบางครั้ง ปวดหัวนะครับ ปวดหัวก็เพื่อนแนะนำให้ใช้เหรียญบาทนะครับเหรียญบาทขูดที่หลังนะครับแล้วก็จะหายเลยนี่เป็นความเชื่อนะครับ จนปัจจุบันความเชื่อต่างๆก็มีมาเรื่อยๆนะครับ เพราะสมัยนั้นความรู้หรือสื่อต่างๆเรื่องการรักษาสุขภาพอาจจะยังไม่เข้าถึงนะครับเป็นการบอกต่อจากผู้เฒ่าผู้แก่หรือเพื่อนที่มาทำงานก่อนนะครับ หรือมาใหม่ๆนี่ก็มีอีกครับ หลังจากมีเพศสัมพันธ์นะครับไม่ต้องการมีท้องนะครับ ใช้น้ำโซดานะครับฉีดเข้าช่องคลอดเพื่อฆ่าเชื้ออสุจิโอ้พระเจ้า น้ำโซดาเป็นกรดนะครับพอฉีดเข้าไปปุ๊บ สองสาม วันแค่นั้นแหละครับมาตรวจดูนะครับ เป็นแผลเบิร์นหมดนะครับทั้งภายนอกภายในอันตรายมากนะครับหรือมีคำถามเข้ามานะครับคุณหมอขา มีเพศสัมพันธ์หนูกลัวติดโรคอ่ะเพื่อให้ใช้น้ำโซดาเข้าไปฉีดฆ่าเชื้อฉีดฆ่าเชื้อได้ไหมคะ มันไปมีจริงๆครับคำถามนี้ซึ่งก็อธิบายว่ามันมันฆ่าไม่ได้มันมีแต่จะฆ่าเรานั่นแหละทำให้เราติดเชื้อโรคเข้าไปได้ง่ายนะครับ หรือเจอ คุณหมอหมีขา อ่าหนู คันปากช่องคลอด หนูเอา ยาฆ่าเชื้อรายา คันในร่มผ้ายาน้ำกระเท้าทาหายไหมคะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่รุนแรงมากนะครับทำให้เกิดการไหม้หรือปากช่องคลอดหรือช่องขาหนีบมาก เพราะฉะนั้นไอตัว อะไรลงท้ายด้วยมาม่านี่อย่าไปใช้นะครับปากช่องคลอดแล้วนะครับอันตรายนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับที่พยายามอธิบาย ผู้ป่วยหรือเด็กๆได้เข้าใจนะครับว่าบางอย่างมัน ความเชื่อมันก็ไม่ถูกต้องนะครับแต่ประสบการณ์ที่เจออีกหลายๆอย่างก็คือเรื่อง จากการทำงานนะครับ ผมทำงานโทรศัพท์ผมแทบจะไม่ได้ปิดเลยเขาจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าโทรศัพท์ดังกริ๊งมาช่วง หลังเที่ยงคืนก็แสดงว่ามีอะไรต้องฉุกเฉินแล้วนะครับคุณหมอขาคอนดอมหลุดหนูออกไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับมาคีบออกให้นะครับหรือบางครั้งกิ้ง คุณหมอขาถุงยางแตกมีหลังภายใน ก็ต้องออกมาที่คลินิกนะครับมาเจาะเลือด ผู้ชายนะครับว่ามีเชื้อ เอช ไอ วี ไหม เพื่อจะได้ให้น้องเขาไปกินยาต้านไวรัสที่โรงพยาบาลต่อไป หรือบางครั้งแม้กระทั่ง คุณหมอขา ลูกค้า ขโมยถอดคอนดอม ก็ต้องมาเจาะเลือดลูกค้านะครับเพื่อ อว่าเขามีเชื้อ โรคไวรัสบีมีเอดส์ไหม หรือบางครั้งเป็นตัวไก่เกลี่ยนะครับค่าเสียหายนะครับในการรักษาพยาบาลกับลูกค้าคนนั้นนะครับ เห็นว่ามีเกินหน้าที่หมอตรวจภายในนะครับ ที่เจอบ่อยๆเจอประจำก็คือโทรศัพท์มาหมอคะหนูเอาลูกเจี๊ยบออกไม่ได้ ลูกเจี๊ยบก็คือฟองน้ำอนามัยนะครับเวลา เราจะ ใช้ซับเลือดนะครับก็ ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะครับเพื่อซับเลือดไว้แล้วก็ทำงาน ปรากฏว่าช่วงที่ทำงานไปมันก็กระแทกเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็ทำให้เวลาจะเอาออก มันเอาออกไม่ได้มันอยู่ลึกก็ต้องมาหาหมอคีบออกนะครับอันนี้ก็เจอบ่อยนะครับ แยกลูกเจี๊ยบเอาออกไม่ได้ ประสบการณ์พวกนี้ จะเจอมาเยอะ ที่เคสล่าสุดแบบไม่น่าเจอก็เจอครับ คุณหมอขา เมื่อคืนหนูไปงานเอ็นมา หนูเมามากเลย เมื่อเช้าหนูตื่นขึ้นมาผ้าอนามัยหนูไปไหนอ้าวเอาเป็นเรื่องแล้วคราวนี้ก็เลยถามว่าคิดดูดีๆ ถอดออกหรือเปล่า หนูไม่ได้ถอดค่ะหนูหาดูแล้วก็ไม่เจอ สุดท้ายเป็นไปตามคาดครับ ตรวจภายในคีบออกมานะครับ ผ้าอนามัยคืบกว่านะครับมีปีกเสียด้วยนะครับไม่อยากเชื่อนะครับว่าเออมันเข้าไปได้ยังไงนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าบางครั้งมันก็โลกแห่งความเป็นจริงของเมืองท่องเที่ยวนะครับเจอหลายรูปแบบ เพื่อความอยู่รอดเพื่อครอบครัวนะครับก็ว่ากันไปตามหน้าที่ โลกความจริงนะครับ ประสบการณ์หมอหมีนะครับถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจหมอหมีหรือช่อง YouTube หมอหมีฟรีสไตล์ ช่วงสาระไม่ลับกับหมอหมีขอบคุณครับ